ระบบ อาร์ สามสิบ Edition นะฮะ ก่อนอื่นจะมาพูดถึงระบบ อาร์ สามสิบ Edition กันนะฮะ คือเพื่อนๆต้องแยก แยกส่วนออกจาก อาร์ สามสิบ นะฮะ ระบบนี้ไม่ใช่ พัฒนาขึ้นมาจาก อาร์ สามสิบ นะฮะ คือเป็นภาคเสริมเฉยๆนะฮะ ระบบนี้ไม่ได้ไม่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 ใช่ว่าดีกว่า อาร์ สามสิบ นะฮะ หรือว่าไม่ใช่ว่า อาร์ สามสิบ จะด้อยกว่านี้นะฮะ คือนี่เป็น ภาคเสริมเฉยๆนะฮะ ที่จะให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันนะฮะ ตามความเหมาะสมนะฮะ ส่วนเพิ่มเติมในระบบ Edition นี้คือ จากระบบเดิม อาร์ สามสิบ จะมีแค่ ออเดอร์ที่ห้านะฮะ แต่ในระบบนี้เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกสามออเดอร์ คือออเดอร์ที่แปดนะฮะ คือเราจะใช้ออเดอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ในตารางนี้เพื่อนเพื่อนดูจากในตารางนี้นะฮะ คือทุนหนึ่งร้อยนะฮะ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ในทุนหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นี้ ให้เรา เมื่อเราเปิดครบแปดออเดอร์แล้ว ต้องใช้เงินไปไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยนะฮะ ของร้อย ยู เอส นะฮะ จะต่างจากของ อาร์ สามสิบ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือนี่จะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า เพื่อนๆจะเห็นนะฮะ ถามว่าข้อดีข้อเสียในที่นี้ ดีกว่ากันยังไงนะฮะ เดี๋ยวดูต่อไปนะว่าจะดีอย่างไงนะฮะ เรามาดูแผนการเปิดออเดอร์กันนะฮะ ระบบนี้ระบบ อาร์ สามสิบ Edition นี้เพื่อนๆต้องมี พื้นฐานของ อาร์ สามสิบ แบบ ทั่วไปก่อนนะครับ พื้นฐาน สามสิบ พื้นฐานของ อาร์ สามสิบ ในเวอร์ชันเก่านะฮะ ดูการเปิดออเดอร์หนึ่งนะฮะ นี่คือหน่วยเป็นเซนนะฮะ สิบ ออเดอร์หนึ่งเปิดที่สิบเซนนะฮะ ออเดอร์สอง ยี่สิบ ออเดอร์สาม สี่สิบเซน ออเดอร์สี่ แปดสิบเซนนะฮะ ออเดอร์ห้า ร้อยหกสิบเซนนะครับ ออเดอร์หก ร้อยสามสิบ สามร้อยยี่สิบเซนนะฮะ ออเดอร์เจ็ด หกร้อยสี่สิบเซนนะฮะ ออเดอร์แปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเซนนะฮะ รวมทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบ เซนนะฮะ หรือ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ หรือ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ คือไม่เกิน สามสิบ N ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อย คือ สามสิบ นะฮะ คือ สามสิบ เหรียญนะฮะ อ่า นะครับ อันนี้เข้าใจตรงนี้นะฮะ จุดต่าง จุดต่างระหว่าง ติดลบนะฮะ สามสิบ จุดเหมือนเดิมนะครับ สามสิบ จุดเหมือนเดิม โอเคนะฮะ เพื่อนๆลองมาดูตรงนี้นะครับ ลองมาดูตรงนี้นะฮะ การเปิดออเดอร์ก็เหมือนเดิมครับผม ใช้ อาร์ สามสิบ เหมือนเดิมนะฮะ ใช้ slow R เป็นตัววัด เกิน ห้าสิบ ลงมาเหมือนเดิมนะฮะ หรือในขา buy ก็เกิน ห้าสิบ ขึ้นไปเหมือนเดิมนะฮะ เออหรือในขา short นะฮะก็เกิน ห้าสิบ ขึ้นไปเหมือนเดิมนะฮะ ขา buy ก็ต้องต่ำกว่า ห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ slow R นะฮะ อ่าเพื่อนๆลองมาดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ ผมจะขอย่อลงมานิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ เพื่อนดูการเปิดออเดอร์นะฮะ ออเดอร์หนึ่ง นะฮะ นี่คือออเดอร์หนึ่งนะฮะ คือเปิดตรงนี้นะฮะ ที่กากบาทนี่นะฮะ ส่วนออเดอร์สองก็ดูจากเส้นตัดระหว่างแท่งนะฮะ นี่ก็คือเปิดออเดอร์สองนะฮะ ส่วนออเดอร์สาม สามสิบจุดเหมือนกันนะฮะ ห่างสามสิบจุดเหมือนกันนะฮะ ไปถึงออเดอร์หกนะฮะ นี่คือเราเปิดได้แค่ออเดอร์หกนะฮะ ตรงนี้นะฮะ แต่จริงเราลองรับไปถึงออเดอร์แปดนะครับ ลงไปอีกนะฮะ แล้วถามว่าส่วนเพิ่มเติมใน Edition นี้คือ เราจะไม่ เราจะไม่หวังกำไร ตอน เส้นเปอร์เซ็นต์ อาร์ สามสิบ ขึ้นมาหมดนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ในเวอร์ชันเก่าหรือ อาร์ สามสิบ ธรรมดานะฮะ คือเราจะเปิดห้าออเดอร์ปุ๊บ เราจะรอให้นี่ขึ้นมาแล้วเราจะ close all นะฮะ แต่ในเวอร์ชันนี้เราจะเพิ่ม ที พี เข้ามานะฮะ คือ target profit นะฮะ อ่า เรามาดูส่วน ที พี นะฮะ เมื่อเราเปิดออเดอร์หนึ่ง ปุ๊บที่ราคา หนึ่งจุดสี่เก้าแปดแปด นะฮะ เพื่อนๆต้อง ที พี ไว้เลยนะฮะ คือ ที พี สามสิบ จุดนะฮะ ในแต่ละออเดอร์นะฮะ เนี่ยพอพี่พอเพื่อนๆเปิดออเดอร์สองปุ๊บ เพื่อนก็ต้อง ที พี ไว้อีกนะฮะ ที พี ไว้ที่บวกสามสิบ จุดนะฮะ ทุกออเดอร์ต้อง ที พี สามสิบ สามสิบ จุดหมดนะฮะ ไปถึงออเดอร์ล่าสุดนะฮะ อย่างนี้นะฮะ อย่างสมมุติว่ามีออเดอร์ไหนออเดอร์หนึ่งที่ขึ้นไปชน ที พี ก่อน สมมติว่าเป็นออเดอร์ห้านะฮะ สมมติว่าเพื่อนเปิดออเดอร์ห้า ตอนนี้คือปัจจุบันนะฮะ เพื่อนอย่ามองกราฟอนาคตอย่าเพิ่งมองกราฟอนาคตนะฮะ ตรงนี้อย่าเพิ่งมองนะฮะ มองแค่ว่าตอนนี้เราก็เปิดได้แค่ออเดอร์ห้านะฮะ คือออเดอร์หกยังไม่มีนะฮะตอนนี้ นี้สมมุติว่าออเดอร์หกยังไม่มีนะฮะ พอเพื่อนเปิดออเดอร์ห้าได้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ ถ้ากราฟดันวิ่งขึ้นมา ขึ้นมาอีกสามสิบจุดคือเพื่อนๆต้องพอชน ที พี ปุ๊บ ก็ ปิดออเดอร์ห้านะครับมันจะปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะถ้า ที พี ปุ๊บก็เหมือนการเก็บกำไรไปก่อนนะฮะ หรือ พอกราฟถึงตรงนี้นะฮะ แต่ถ้ากราฟลงกลับลงมาอีกนะฮะลงมาอีกสามสิบจุด ก็ต้องเปิดออเดอร์ห้าอีกรอบนะฮะ หรือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าออเดอร์ห้าขึ้นชน ที พี ปุ๊บ เพื่อนก็ pending ไว้เลยนะฮะ pending เป็น buy limit ไว้เลยนะฮะที่จุดเดิมที่เปิดออเดอร์ห้าตอนแรกนะฮะ อย่างงงนะครับลองลองทำความศึกษาดีๆลองความเข้าใจดีๆนะฮะ เอาใหม่อีกรอบนะฮะ สมมติเพื่อนเปิดออเดอร์ห้าปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วกราฟ ขึ้นไปเลยนะฮะขึ้นไปบวกสามสิบจุดเลยนะฮะ โดยเพื่อนยังยังไม่ได้เปิดออเดอร์หกนะฮะตอนนี้ยังยังไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปมองนะฮะที่ออเดอร์หกยังไม่ต้องมองนะฮะ เพื่อนเปิดออเดอร์ห้าได้ปุ๊บ ออเดอร์ห้าขึ้นไปบวกสามสิบจุดให้เพื่อนปิดเลยนะฮะ หรือว่า target ไปเลย มันจะปิดเองนะฮะถ้าเรา ที พี ไว้นะฮะ แต่ กราฟดันกลับลงมาต่อนะฮะให้เพื่อนเปิดออเดอร์ห้าอีกรอบนะฮะ หรือ เพื่อนจะ pending ไว้ก็ได้นะฮะออเดอร์ห้าอีกรอบนะฮะ ในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่ากราฟ ยังลงมาอีกนะฮะก็เปิดออเดอร์หกตามปกตินะฮะ แต่ถ้าออเดอร์หกกลับขึ้นไป ที พี อีกเพื่อนก็ ที พี ที พี นะฮะก็คือปิดไปก่อนนะฮะคือถ้า ที พี ไว้ก็จะอนุมัติอัตโนมัตินะฮะ เข้าใจนะครับ แต่ถ้ากราฟกลับลงมาต่อเพื่อนก็เปิดออเดอร์หกต่ออีกรอบนะฮะ คือแบบนี้นะฮะ สมมติว่าเปิดออเดอร์หกได้แล้วปุ๊บตรงนี้นะฮะ ล่าสุดนี่คือล่าสุดแล้วนะฮะเพื่อนๆเปิดออเดอร์หกได้ปุ๊บนะฮะ และเปอร์เซ็นต์ อาร์ สามสิบ ขึ้นไป ชน ที่ลบสิบ คือจุดนี้นะฮะเพื่อนๆต้อง close all เลยนะฮะ close all ให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนต้องปิดหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ประเด็นสำคัญก็คือในระหว่างช่วงที่เราเปิดออเดอร์นี้ ถ้ามีการเหวี่ยงตัวของกราฟขึ้นไปไปสามสิบจุดเราก็คือเราจะ target นะฮะ เราก็จะเปิดใหม่นะฮะถ้าถ้าถ้ามันลงมาให้เปิดอีกก็เปิดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราเก็บกำไรในช่วงสวิงไปก่อนนะฮะ แต่ สมมุตินะฮะ ถ้าเพื่อนเปิดออเดอร์ห้าได้ปุ๊บ แล้วมัน ที พี ได้ ที พี ที่ออเดอร์ห้านะครับขึ้นไปอีกสามสิบจุดนะฮะอย่างนี้นะฮะ ที พี ได้ห้าปุ๊บแล้วมันยังขึ้นไปต่อนะครับก็ปล่อยให้มัน ที พี ไปเรื่อยๆนะครับ ที พี ไปเรื่อยจนกว่ามันจะ ที พี ออเดอร์หนึ่ง ออเดอร์หนึ่งปุ๊บเพื่อนก็ปิดนะครับ แต่ในสมมุติว่าถ้ามัน ที พี ถึงออเดอร์สี่ แล้ว อาร์ สามสิบ ขึ้นไปจุดนั้นพอดีจุดลบสี่พอดีนะฮะคือเพื่อนต้อง close all หมดนะฮะ ประเด็นสำคัญก็คือว่าไม่ว่า อาร์ สามสิบ เมื่อ อาร์ สามสิบ ขึ้นไปที่ลบสิบ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องปิดหมดนะครับทุกออเดอร์นะฮะ คงเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็เหมือนเดิมครับ ถามผมได้ที่ห้องแอดมินแชทนะฮะ ผมจะออนไลน์ วันหนึ่งหลายชั่วโมงครับผม โอเคครับ ให้ไปลอง ลองเลือกใช้เลยครับ ตามความเหมาะสมนะฮะ นี่ไม่ผมไม่ได้บอกว่า Edition ดีกว่าเวอร์ชันเก่านะฮะ นี่ก็เป็นแค่อีกส่วนหนึ่งคือภาคเสริมนะฮะไว้สำหรับใช้เลือกใช้งานนะฮะ กำไรขาดทุนก็ยังก็โอเคกว่านะฮะ ก็ยังโอเคนะฮะ พอๆกันนั่นแหละครับ โอเคนะครับสำหรับ อาร์ สามสิบ Edition หนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวอาจจะมี Edition สอง ต่อนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ไปเลือกใช้กันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ